สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูคมพันธุ์ทอดหมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมู1 กิโลกรัมคมพันธุ์ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำมันงา1ทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะ FC ค่ะ นวดเป็นเวลานาน 15 นาทีค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่นุ่มสีสวยน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะ ทอดหมูแดดเดียวค่ะ FC ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อน เราใช้ไฟกลาง เพราะว่าส่วนผสมของหมูแดดเดียวจะมีน้ำตาลด้วยค่ะ เขาจะไหม้นะคะ สีสวยน่ารับประทานค่ะ FC ค่ะ สีสวยมากค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคมพันธ์จะร้องเพลงสระอาให้ฟังค่ะ เป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กอากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามา มา เรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอา กอากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามา มาเรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอา กออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามา มาเรามาเรารีบมาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอา จบแล้วค่ะเพลงสระอาค่ะ การอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะกออากาตออาตาขออาขาหออาหา บออาบาบานอบานบานไม่โทบ้าน กออากากานอการการไม่โทก้าน ตออาสาสามอสามออาอาอาบออาบ ตออาตาตามอตาม ตออาตาตากอตากปออาปาปาดอปาด หออาหาหาดอหัดแจกลูกสะกดคำแบบนี้ค่ะนักเรียนก็จะอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เริ่มมีสี แดงอมชมพูแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มมีสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ FC ค่ะ สีสวยเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยเลย สีแดงอมชมพู เลิศๆเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะนี่ค่ะ สวยๆค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เริ่มมีสีสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เริ่มมีสีแดงอมชมพูแล้วค่ะนี่ค่ะโอ้สวยค่ะ FC ค่ะ เลิศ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 ค่ะ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ ปึ๊บ โอ้โห สีสวยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ FC ดูใกล้ๆสวยสวยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจัดใส่จานให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ทอดหมูแดดเดียวของคมพันธ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นุ่มนุ่มค่ะ FC ค่ะ เป็นหมูแดดเดียวที่นุ่มอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ อือหือ นุ่มมากเลยค่ะ อร่อยนุ่มค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ